สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ กับมิสเตอร์แซมนะครับ วันนี้ผมก็จะได้เอามีด เทพศาสตรา ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งผมได้มาจากชาวบ้านทางโคกเดือนะครับ ได้มาสี่เล่มนะครับวันนี้ก็จะนำเอาเล่มที่สองมาให้กับพี่น้องได้ชมว่า ธรรมชาติของมีดเก่าๆธรรมชาติของมีดเดิมๆ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีดยุคต้นหรือมีดยุคกลางยุคปลายเนี่ยมีเล่มเล็กเหมือนกันนะครับเล่มเล็กเล่มกลางเล่มใหญ่มีหมดนะครับมีหมด บางเล่มก็เล่มเล็กๆเพราะว่าความต้องการ ของคนที่ต้องการบูชาไปใช้เนี่ยมีความต่างกันนะครับบางคนก็อยากจะได้เล่มใหญ่ๆบางคนก็อยากได้เล่มเล็กๆสำหรับติดตัวไปไหนมาไหนเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองในการที่จะพกติดตัวไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหลากหลายขนาดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเดิมท่านสร้างใหม่ๆก็มีเล่มเล็กเล่ม เล่มกลางเล่มใหญ่ขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็จะเอามีดขนาดประมาณสัก เจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณสักเจ็ดนิ้ว อ่าเนี่ย เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเจ็ดนิ้วครึ่ง ถือว่าเป็นมีดไซส์กระเทยนะครับ อ่าเป็นมีดไซส์กระเทยได้มาจาก ชาวบ้านโคกเดือนะครับที่เขาเป็นมรดกตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับจนมาถึงรุ่นเขาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีความเป็นมาที่ยาวนานแล้วมีดในลักษณะแบบนี้เป็นมีดที่เขาตีกันขึ้นในวัดหนองโพนะครับที่โรงตีมีดของวัดหนองโพ เราจะสังเกตว่ามีดแต่ละเล่มแต่ละเล่มจากบ้านนี้ เป็นมีดเก่าแห้งแท้ดูง่ายนะครับแม้กระทั่งดูภายนอกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความเก่าเป็นลักษณะแบบแบบไหนเนี่ย เห็นไหมครับความเก่าก็จะลึกเลยนะครับ วิดีโอที่ท่านชมอยู่นี้เป็นวิดีโอที่ผมทำไว้นะครับทำไว้ก่อนที่จะเดินทางไป ไปทัวร์ภาคเหนือนะครับในขณะนี้ผมก็ยังอยู่ทางภาคเหนืออยู่นะครับเป็นวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองมกราผมก็ยังทัวร์บุญ ทางภาคเหนืออยู่แต่ก็ทำวิดีโอ ทำวิดีโอไว้เพื่อที่จะปล่อยให้กับพี่น้องท่านใหม่ๆได้ได้ได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมีวิดีโอออกมาอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งผมไปเที่ยวนะ ก็ ทำให้ วิดีโอมันรันแบบ รันแบบออโต้ไปเลยนะครับ ก็วันนี้เอามีดขนาดประมาณสักเจ็ดนิ้วกว่าๆนะเจ็ดนิ้วครึ่งเอามาให้ท่านได้ชม <coughs> ไม้เนี่ยมันเป็นไม้ ลักษณะลักษณะเหมือนไม้ไม้พยุงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ย หรือเป็นไม้ชิงชันนะฮะดูดูไม่ออกพอมันเก่าแล้วนะครับ พวกโลหะ พวกเนี้ยโลหะพวกนี้เป็นทองแดงนะครับเนี่ยเป็นทองแดงเก่าๆทองแดงเก่าเวลามันเก่าไปแล้วมันก็จะมีคราบไคลดำๆแบบนี้นะครับ เนี่ยทองแดงเก่านะอายุเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยเราจะเห็นคราบไคลพวกเนี้ย มันจะปรากฏชัดเนี่ย บนผิวของทองแดงเก่าๆในลักษณะแบบนี้นะครับและการทำแหมเนี่ยรู้สึกว่า แหมในข้อปลายขาดนะครับยังเหลือ ยังเหลือข้อกลางกับข้อตรงต้นๆนี้นะครับ เขาตีพับแบบโบราณอย่างนี้เลยนะครับไม่ไม่ต้องเชื่อมแบบนี้นะตีพับแบบนี้เลยนะแหมเก่าจริงๆนะครับเป็นทองแดงเก่าจริงๆคราบไคลนี่บ่งบอกถึงอายุการเวลาได้เลยว่าเป็นร้อยปีนะครับ ไม้ก็เก่ามากๆเนี่ย ดูดิครับไม้เก่าจนแห้งเป็นเกล็ดหมดแล้วนะครับ น้ำหนักเบานะครับนี่คือเป็นมีดที่มีเสน่ห์ตั้งแต่ยังไม่เห็นมีดแล้วนะครับมีเสน่ห์ตั้งแต่องค์ประกอบภายนอกเนี่ยเรามองดูก็มีเสน่ห์แล้วนะครับ ดูคราบไคลพวกนี้สิครับนะมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับโลหะใหม่ๆนะ มันเกิดขึ้นกับโลหะที่มีอายุเกือบเกือบร้อยปีแล้วทั้งนั้นเนี่ยนะครับแบบนี้ ดังนั้นผมจึงแนะนำว่า เครื่องใช้โบราณโบราณนะครับเครื่องใช้โบราณของคนโบราณอย่างเช่นทองเหลืองเก่าทองแดงเก่า หน้าเก่าเงินเก่านะครับ ดีบุกเก่าๆหรืออลูมิเนียมเก่าๆเนี่ยเหล็กดำเก่าๆให้เรานำมา สะสมไว้นะครับ เวลาเจอมีดที่มีองค์ประกอบเป็นทองแดงเราก็เอาทองแดงพวกนั้นอ่ะไปเอาทองแดงพวกนั้นมาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย เอามาเปรียบเทียบอย่างเงี้ยทองแดงเก่าก็จะออกธรรมชาติเดียวกันนะฮะ ท่านต้องไปหาเก็บทองแดงประมาณอายุเป็นร้อยปีนะ ทองแดงอายุเป็นร้อยปีเนี่ย ธรรมชาติมันจะออกมาแบบนี้เลยแต่พอเจอทองแดงรุ่นเดียวกันเนี่ย ยุคยุคราวคราวเดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นธรรมชาติเดียวกัน มันทำให้เราเก่งเร็วนะครับทำให้เราเก่งเร็วเป็นเร็ว เพราะว่าโลหะทองแดงเหล่านั้นมันไม่ใช่วัตถุมงคลแต่มันเป็นของคนโบราณโบราณที่เขาใช้เครื่องใช้ไม้สอยของคนโบราณนะครับ ที่ประกอบประกอบไปด้วยทองแดงที่ประกอบไปด้วยทองเหลืองที่ประกอบไปด้วยเหล็กดำดีบุกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พยายามหามาไว้นะที่เป็นเงินเก่าๆก็ดีนะฮะหน้าเก่าๆอะไรพวกนี้ ลองเก็บมาก็จะเป็นครูเป็นครูทำให้เรา เรียนรู้มีดหลวงพ่อเดิมได้เร็วมากขึ้น นะครับเนี่ยทองแดงเก่าแล้วมาเปรียบเทียบอย่างนี้เลยอ๋อทองแดงเก่าๆ เป็นลักษณะแบบนี้เห็นบ่อยๆผ่านตาบ่อยๆชินบ่อยๆพอเราไปเจอทองแดงใหม่ทองแดงที่เขาแกล้งเก่ามาเนี่ยมันดูง่ายแป๊บเดียวเองฮะดูง่ายๆก็จะดูรู้เลยว่าอันนั้นเก๊อันนั้นไม่ใช่ของแท้อย่างเงี้ยทองแดง โดยเฉพาะมีดตาคลีปัจจุบันเนี่ยใช้ทองแดงทองแดงมาทำเก่านะครับมองปั๊บรู้เลยมันไม่ใช่ทองแดงแบบนี้ เป็นทองแดงแกล้งเก่านะครับอันนี้ทองแดงเก่าตามธรรมชาติ เนี่ยเห็นบ่อยๆผ่านตาบ่อยๆมองปั๊บรู้แยกเก๊แท้ได้แยกใหม่เก่าได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือคำแนะนำนะครับให้ท่านไปหาเครื่องใช้ไม้สอยของคนโบราณที่เป็นทองแดง เก่าๆทองเหลืองเก่าๆเงินเก่าๆหน้าเก่าๆเหล็กดำเก่าๆนะครับ เยอะเลยนะครับเยอะเลย ตามสถานที่ที่เขาขายของโบราณลองไปหาดูนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเก่งมีดหมอของหลวงพ่อเดิมได้เร็วนะครับ พวกไม้เก่าๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเก่าๆเขี้ยวเก่าๆพวกนี้เอามาดูหมดเลยนะฮะเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับวัตถุมงคลที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับ ให้เราศึกษาจากของเก่าๆพวกนั้นมันจะทำให้เราเก่งเร็วมากทำให้เราเป็นเร็ว รู้จากธรรมชาติของเก่าอย่างเงี้ยเรามองปั๊บเรารู้แล้วเนี่ยแยกแยะได้แล้วแค่ข้างนอกเนี่ยก็มีเสน่ห์มากนะครับเนี่ยดูดิครับ ทองแดงเก่าเห็นไหมครับ จะเป็นทองเหลืองก็เหมือนทองเหลืองทองแดงก็เหมือนทองแดงคล้ายๆกับโลหะที่เขาหล่อมามันมีหลากหลายโลหะที่ผสมกันมานะครับ แล้วไม้พวกนี้เป็นไม้เก่าเห็นไหมครับไม้แห้งๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยไม้แห้งๆเห็นไหมครับ เป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดที่ขนาดหน้ากำลังพกเขาเรียกว่าเป็นไซส์ขนาดพกพา อีกทีนึงก็เรียกว่าไซส์ขนาดกระเทยนะครับ ไซส์ขนาดกระเทยเนี่ย มีดสวยงามนะครับนี่มีดโบราณโบราณแบบนี้นะครับทางนอกเนี่ยมองเก่าแล้วเดี๋ยวเราจะถอดดูด้านในนะครับ ปึ๊บนะฮะ อ่าดูสิครับ ดูมีด ดูฝักนะครับดูฝักมีด เนี่ย คราบไคลมันปรากฏชัดมากเลยนะครับว่าเป็นของเก่านะครับเนี่ย โอ้ชัดเลยอันนี้ชัดเลยนะครับ เนี่ยทองแดงเก่านะครับ เนี่ยหลวม <laughs> เนี่ยหลวมเนี่ย ไม้มันไม้มันหดตัวนะเกิดอาการหลวมขึ้น ถ้าหลวมบ่อยๆนะหลวมเคลื่อนไปเคลื่อนมาบ่อยๆมันจะขาดได้นะครับ อันนี้ผมน่าจะต้องไป ถักหวายไว้แต่ความจริงก็เสียดายธรรมชาติพวกนี้ อยากจะเก็บพวกนี้ไว้ให้เป็นที่พิจารณานะครับว่าทองแดงเก่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเราได้อย่างนี้ไว้เนี่ยมันเป็นครูได้นะเป็นทองแดงเก่าเอาพวกนี้นะครับ ถ้าเราไปถักหวายแล้วเราเสียนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันเนาะนะครับ มาดูมีดนะครับที่ผมได้มาจากบ้านนี้สี่เล่มนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่สองอ่าเป็นเล่มที่สองเล่มแรกผมให้ดูไปแล้วแต่เล่มแรกเนี่ยผมทำให้ดูในวิดีโอ เมื่อวานนี้นะครับมาดูเนี่ยเนี่ยเล่มแรกเห็นไหมครับ ธรรมชาติของเล่มแรกเนี่ยโอ้โหงามเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติเล่มแรกที่ผมทำวิดีโอเมื่อวานเนี่ย ดูดิครับมีดแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยที่ได้มาจากบ้านนี้เนี่ยเก่าจริงๆเนี่ยเราได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็เก็บกันแบบบ้านๆแบบเนี้ย มันทำให้เรา เอ่อมันทำให้เรา ยังไงประทับใจในในในธรรมชาติพวกนี้แล้วเราดูธรรมชาติเหมือนกันด้วยนะครับดูดิ มาจากบ้านเดียวกันนะได้มาจากชาวบ้านเขาชาวบ้านโคกเดือดูดิครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เหล็ก มีธรรมชาติสูงมากนะครับเนี่ยธรรมชาติของเขาสูงอย่างเงี้ย เอ่อเล่มเล่มเล่มใหญ่เนี่ยรวมด้ามและฝักประมาณสิบนิ้วนะครับแต่เล่มเล็กเนี่ยรวมด้ามและฝักเจ็ดนิ้วครึ่ง เจ็ดนิ้วครึ่ง อันนี้เป็นเหล็กดำแต่อันนี้เป็นทองแดงนะครับ เรามาดูธรรมชาติที่ผมได้มาจากบ้านนี้สี่เล่มอันนี้เป็นเล่มที่สองนะครับเล่มที่ผมกำลังทำวิดีโออยู่เนี่ยเล่มที่สองนะครับเสมาใบโพแบบโบราณโบราณ เนี่ยเห็นไหมครับ เราดูตรงกันมีดนี่เหมือนกันเลยความเก่าธรรมชาติเดียวกันอายุ รุ่นราวคราวเดียวกันจะ แก่อ่อนกว่ากันก็ไม่กี่ปีนะครับ ดูเหล็กสิ ดูธรรมชาติของเหล็กเก่าเป็นยังไงเราเราดูนะนี่เห็นไหมครับ ได้มาจากบ้านเดียวกันนะบ้านโคกเดือนะ อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยอายุมันพอๆกันแล้วเขาเก็บเนี่ยเขาเก็บไม่ได้รักษาน้ำมันอะไรไว้ด้วยนะเก็บแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อมันแห้งอย่างนี้มันไม่มีความชื้นมันก็ไม่เกิดสนิมนะครับแต่ว่ามันก็มีคราบไคลไปเกาะอย่างเงี้ยสนิม อ่าเนี่ยคราบไคลมันเกิดขึ้นหนาๆอย่างเงี้ยไปเกาะตามใบมีดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเสมาใบโพยุคโบราณโบราณนะครับ เนี่ย ธรรมชาติเดียวกันเลยนะครับธรรมชาติเดียวกัน ที่เป็นมีดในบ้านนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้ นี่ มันเบลอร์ยังไงนะ คราบไคลที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยนะครับ เนี่ยคราบไคลที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยท่านต้องสังเกตนะว่าเหล็กเก่าเป็นอย่างนี้นะครับมันแห้งๆแบบนี้แหละครับนะครับ ผมให้ดูแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยความแห้งของโลหะมันก็จะไม่ต่างกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยความแห้งของโลหะเป็นแบบนี้ การตอกล่องรอยกระดูกงูล่องเลือดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นรอยกบสายเหล็กยาวเลยนะครับ เนี่ยเป็นการตอกมือทั้งหมดแล้วมีความสวยงามนะครับ นะครับ เหล็กนี่ออกสีดำๆนะเหล็กสีดำๆมันหมายถึงว่าเหล็กโบราณนี่ที่เขา ที่เขาใช้เหล็กอาถรรพ์มารวมกันนะใช้เหล็กอาถรรพ์มาเป็นชนวนนะครับ ในการที่จะตีเป็นมีดนะไม่ว่าจะเป็นตะปูสังฆวานอน เหล็กยึดโบสถ์วิหารยอดโบสถ์วิหารพระพุทธรูปเก่าๆบาทแตก ตังปากผีเงินปากผีนะเหล็กเขี่ยผีตะปูโลงผี แร่อาถรรพ์ต่างๆแม้กระทั่งแร่เหล็กไหลขี้เหล็กไหล เหล็กน้ำพีอะไรพวกนี้ก็จะถูกนำนำมาผสม แล้วก็หลอมรวมแล้วก็ตีเป็นมีดออกมาในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยมันจะออกดำๆออกดำๆมีคราบไคลที่ ผ่านกาลเวลามาเป็นเกือบร้อยปีหรือเป็นร้อยปีแล้วนะครับนี่นะ เจ็ดนิ้วครึ่งถือว่าเป็นมีดขนาดเล็กนะครับเล็กมากๆถ้าพูดจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูอันเนี้ย ฝ่ามือผมพอดีเลยครับนี่ เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้นิ้วมือผมนะเนี่ย นี่นิ้วมือ อันนี้ด้ามมีด ประมาณฝ่ามือหนึ่งอ่ะไม่ถึงฝ่ามือดีนะครับเนี่ยมีดลักษณะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมีดเล็ก เป็นมีดเล็กที่มีเสน่ห์นะเป็นมีดเล็กที่มีเสน่ห์ มีความกระทัดรัดและก็มีความเก่า นะครับเนี่ยมีความเก่าชัดเจนอย่างนี้นะครับ มีดอย่างนี้มีธรรมชาติความแท้ดูตาเปล่าถ้ามีประสบการณ์เนี่ยเราก็รู้แยกแท้แยกเก๊ได้เลยแยกใหม่แยกเก่าได้ เนื่องจากว่ามันดูไม่ได้ยากนะครับคนที่ดูบ่อยๆเนี่ยจะเกิดประสบการณ์นี้นะ คนที่ดูวิดีโอบ่อยๆเห็นภาพบ่อยๆนะครับดูสภาพแห้งๆบ่อยๆความเก่าของไม้ความเก่าของโลหะ คราบไคลที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้เสียหายนะครับมันเป็นบทเรียน มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเขาเรียกว่าสะสมไปเรื่อยสะสมตอกเป็นความจำตอกเป็นความเคยชินตอกอยู่ในความจำของเราตอกอยู่ในใจของเราเนี่ยเห็นบ่อยๆ หนึ่งครั้งสองครั้งเป็นร้อยๆครั้ง และท้ายที่สุดมันจะเป็นออโต้พอเราไปเห็นที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มีลักษณะแบบนี้อ๋อใช่เลย ไปเห็นอะไรที่มันแกล้งเก่าอ๋อใช่เลยแยกได้เลยนะครับ ดังนั้นคนที่ ตั้งใจที่จะรู้ตั้งใจที่จะจะจำตั้งใจที่จะดูเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีโอกาส มีโอกาสที่จะได้ของหลวงพ่อเดิมนะไปเจอปั๊บรู้อัตโนมัติว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็เรียกว่า กล้าที่จะบูชากล้าที่จะเช่ากล้าที่จะจ่ายตังค์ นะกล้าที่จะจ่ายตังค์เออไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับท่านจะต้องแลกนะครับ ชีวิตของเราเนี่ย ถ้าท่านต้องการอยากจะได้ความรู้ท่านต้องการอยากจะได้ความเก่งเนี่ย ท่านต้องแลกครับ แลกด้วยอะไรแลกด้วยการเอาใจใส่แลกด้วยเวลาแลกด้วยการทุ่มเทที่ท่านจะต้อง ต้องศึกษาจากตำรับตำราจากวิดีโอจาก บทความ ในเพจในเว็บไซต์ใน Facebook อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะหรือในแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่เขาที่เขาสามารถให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง มีดหมอมีดเทพสตราได้เนี่ยท่านท่านจะต้องใช้เวลาไปแลก ท่านจะต้องใช้ความตั้งใจไปแลก ความเก่งความเข้าใจความที่เป็นคนมีความรู้ความสามารถเนี่ยมันไม่ได้มาเฉยๆท่านต้องแลกด้วยการ ฝึกฝนนะเอาใจใส่พวกนี้นะครับ เนี่ยแลกแลกในลักษณะนี้ ไม่ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ปากแดงๆท่านก็ต้องเอาตังไปแลกลิปสติกมานะครับ ท่านต้องการอยากจะอิ่มท่านก็เอาต้องเอาตังไปแลกข้าวมานะฮะอยากจะอร่อยก็ไปแลกน้ำพริกกะปิมาน้ำปลามานะหมูเหมือไปไปแลกมา ไม่มีอะไรฟรีนะครับไม่มีอะไรฟรี ถ้าอยากจะได้เสื้อผ้าสวยๆก็ไปแลกมานะไปแลกมา บางคนบอกฉันไม่แลกฉันทำเองคุณก็ต้องเอาแรงกายไปแลกเอาความรู้เอา เอา ความเป็นมืออาชีพในการทอผ้าไปแลกมามันไม่ได้ขึ้นมาฟรีๆนะครับ คุณอยากจะเย็นคุณอยากจะเย็นอยู่ในห้องแบบเย็นๆคุณก็ต้องไปเอาตังไปแลกแอร์มา เอาตังไปแลกพัดลมมาเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรได้ได้มาฟรีๆนะ ถ้าคุณอยากจะไปเชียงใหม่เร็วๆถ้าไปเร็วๆคุณก็ต้องโนนเอาไปซื้อตั๋วเครื่องบิน เขาเรียกว่าไปแลกตั๋วเครื่องบิน ไป หรือว่าจ่ายค่ารถไป มันต้องแลกทั้งหมดชีวิตเรามันต้องแลกนะครับ ผมกำลังเปรียบเทียบว่า คนอยากจะเก่งโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเนี่ย ผมว่ามันไม่มี มันไม่มีนะครับโดยเฉพาะเส้นทางเครื่องรางเนี่ย ถ้าท่านอยากจะเป็นท่านอยากจะเก่งเนี่ยท่านท่านต้องเอาความตั้งใจเอาใจใส่เข้ามาแลกนะครับ แล้วก็สื่อทุกวันเนี่ยท่านไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่ต้องจ่ายตังค์ตรงนั้นแต่ท่านต้องจ่ายเอาเวลามาแลกเอาเวลามานั่งดูเอาเวลามาใส่ใจ เอาเวลามาสนใจเอาความจำเอาความตั้งใจมาแลกเลยถ้าท่านทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเคยชิน และความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ความเข้าใจมากขึ้นเก่งมากขึ้น ท้ายที่สุด ไม่ต้องถามใครเลยไม่ต้องถามใครเช่าได้ ตัดสินใจได้ด้วยตนเองว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ต้องไปยืมใบประกาศมาหายใจไม่ต้องไปยืมคำรับรองของเซียนคนนู้นคนนี้ไม่ต้อง ผมเนี่ยจะเช่ามีดในราคาเป็นแสนๆเนี่ยก็ไม่เคยไปขอใบรับรองนะไม่เคยไปถามใครด้วยนะครับ ดูปั๊บใช่หรือไม่ใช่จ่ายตังค์เลยนะตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองได้นะฮะอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเองดีที่สุดครับดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราไปต้องไปพึ่งคนอื่นเนี่ยความสงสัยไม่หายแล้วครับอันนี้แท้ไหมไปเชื่อเขาไปเจออีกคนนึงบอกว่าไม่แท้คุณก็แกว่งไปแกว่งมานะเพราะอะไรก็เพราะว่าเราไม่ได้รู้ด้วยตนเองนะครับ เนี่ยถึงมีของแท้ท้ายที่สุดท่านก็ต้องเสียของแท้เพราะอะไรครับเพราะความไม่มั่นใจไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้คนคนอื่นบางคนบอกว่าแท้บางคนบอกว่าไม่แท้เนี่ยแล้วท่านตัดสินใจเองไม่ได้ก็แกว่งไปแกว่งมาไอ้พอแท้ก็ดีใจพอไม่แท้ก็แกว่ง เอาไปเอามา มีวัตถุมงคลที่แท้ท่านก็รักษาไว้ไม่ได้เนื่องจากความไม่มั่นใจตรงนี้เออเอาว่าเสียไปเลยนะครับเสียไปเลยเนี่ยในลักษณะอย่างนี้เยอะนะครับเยอะเลย นะฮะ อืม เนี่ยนะครับมีดเล่มนี้สวยมาก นี่ เห็นไหมครับโอ้โห งดงามอ่ะ นะเขาเรียกว่า เป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะครับ กระทั่งกันมีดก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ เห็นไหมครับ คราบใครอะไรก็ดูง่ายแน่นเดิมๆนะครับแน่นเดิมๆเออฝักไม้พวกนี้ เราสามารถแต่งเราสามารถแต่งให้สวยยังไงก็ได้นะครับบางคนก็เอาไปเป็นเป็นไปให้ช่างทำเงินเอาไปให้ช่างทำเงิน ทำลวดลายเป็นเงินทำอะไรเนี่ยขึ้นมาใหม่สวยงามเลยนะครับ ตรงเนี้ยด้ามเดิมเนี่ยเขาไปทำสวยและแต่งพอแต่งสวยเนี่ยมันสวยมากนะครับมันเหมือนกับผู้ชายเซอร์เซอร์ผู้ชายที่ไม่ค่อยได้แต่งตัวพอไป จับแต่งตัวหน่อยเขาเรียกว่าอะไร ผูกไทใส่สูทมาหล่อเลยนะครับหล่อเลยอันเนี้ย มันเหมือนกับเราซื้อบ้านเปล่าๆไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ ซื้อไปแล้วเราตกแต่งด้วยวัสดุที่ทรงคุณค่า มันจะทำให้บ้านนั้นงดงามเลยนะครับเหมือนมีดพวกเนี้ย เราสามารถตกแต่งเป็นอะไรก็ได้เนี่ยตกแต่งเป็นทองคำเป็นนาคเป็นเงิน ทำให้มันสวยงามขนาดไหนก็ได้เนี่ยนะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราได้มีดครูบาอาจารย์ที่ล้ำค่าเพราะสภาพเขาสวยนะครับตกแต่งยิ่งได้รับการตกแต่งนี้ยิ่งสวยใหญ่และเป็นมีดขนาดเล็กเนี่ยเป็นมีดที่ขนาดพกพา ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าหิ้วกระเป๋าสะพายติดตัวไปได้ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยใส่ มีดอย่างเงี้ยไปไปได้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการเล่นของเล่นคุณไสยมนต์ดำกันเพียบเลยนะครับ ยิ่งวิวัฒนาการเจริญมากมายเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีการสื่อสาร มีการแชร์ออกไปว่า ทำอย่างนี้จะได้อย่างนี้ทำอย่างนั้นจะอย่างนี้อย่างเงี้ย มันก็เกิดมันก็เกิดการเรียนรู้อย่างกว้างขวางในเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะครับ ในเรื่องเราจะเรียนเรื่องดีก็ได้เรื่องไม่ดีก็ได้ใน TikTok เอ่ยใน แพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีการแชร์เรื่องพวกนี้อยู่เป็นประจำประจำนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ลดลงนะฮะยิ่งวิวัฒนาการวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีสูงขึ้นเนี่ย เขาก็ได้เอาสิ่งเอาเทคโนโลเทคโนโลยีพวกนี้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เลยทำให้เรื่องพวกนี้มันเยอะภาคมากขึ้นเรื่อยๆนะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้จริงๆนะครับ ถ้าเราได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมไว้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะอุ่นใจได้เลยว่า เรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องคุณผีคุณคน ไม่สามารถมีอะไรเข้ามาใกล้เราได้หรอกครับเพราะว่า บารมีหรือพลังจิตของครูบาอาจารย์นี่สูงนะครับสามารถปกป้องคุ้มครองได้เขาเรียกว่ามีดเทพสัตตานะครับมีดที่ปลูกเสกด้วยพระคาถาเทพสัตตานะครับที่หลวงพ่อเดิมท่านใช้ปลูกเสก มีดหมอของท่าน สักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธังยมนัสสะนายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนรายัสสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเนี่ย นะครับ เราจะปลูกเสกด้วยพระคาถาบทนี้นะ สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบมากๆเนี่ยมีดสวยอย่างเงี้ยนะครับมีธรรมชาตินะครับให้ดูให้ดูยังไงมันก็ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผิวของมีดแห้งๆแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยผิวแห้งๆแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแห้งสนิทเลยไม่มีสดเลยนะครับไม่มีสด แล้วก็ท่านดูการตอกสิวตอกอะไรพวกนี้มันเป็นการตอกมือทั้งหมดเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แห้งอย่างนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ เหล็กสดจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเหล็กแห้งๆนะครับ เป็นเหล็กแห้งๆเนี่ยให้เห็นภาพชัดๆแบบนี้เลยนะ ให้เห็นธรรมชาติชัดๆแบบนี้จะได้ชินหูชินตานะครับ เนี่ยพวกเนี้ยดูสิครับ มีดอย่างนี้เราจะไม่ได้พบเจอในเว็บไซต์ในเพจหรือในสถานที่ใดๆได้ง่ายๆนะครับมีดแบบนี้พบเจอยากนะครับ พอพบเจอปั๊บมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นมันก็จะแตกต่างจากเล่มอื่นๆเลยเพราะว่า ของที่มันของที่มันใช่เนี่ยมันมันก็จะแตกต่างจากของที่ไม่ใช่นะฮะแตกต่างเยอะนะครับพอเห็นมีดอย่างนี้ปั๊บมันก็จะแตกต่างจากเล่มอื่นๆเยอะนะโดยธรรมชาตินะครับ ดูดิมีดอย่างพวกนี้มันแตกต่างทั้งนั้นนะครับเนี่ยเห็นปั๊บมันก็แตกต่างที่จะหาให้เหมือนอย่างนี้มันก็ยากนะครับยากผมถึงบอกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยเป็นเป็นมีดที่ทรงคุณค่าเป็นมีดที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยมีดอย่างเงี้ยถึงว่าเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ก็จริงอะแต่มันหายากอะนะครับหาไม่ค่อยเจอนะ มีตังก็เช่าได้ยากมีตังก็บูชาได้ยากเพราะว่าของมันไม่มีเนี่ยของอย่างเงี้ยมันไม่มี อ่า เวลาเราได้มามันก็หมดสงสัยอย่างเงี้ยได้มาก็พร้อมกับความศรัทธาได้มาก็พร้อมกับความเชื่ออย่างเงี้ยมันจึงเกิดพลังนะครับไม่ใช่ได้มาแล้วทุกข์ใจเลยเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่เราจะเสียตังค์ฟรีไหม เอ่อ เมื่อเราเกิดความสงสัยเราก็ไม่เกิดความมั่นใจในวัตถุมงคลที่เรามีเมื่อไม่เกิดความมั่นใจก็เราก็ไม่พกพาก็วางไว้ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็วางไว้อย่างนั้นแหละครับแต่ถ้ารู้ว่าใช่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใช่ มีอานุภาพมีความศักดิ์สิทธิ์ ผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อเดิม ไปไหนมาไหนมีดเล่มนี้จะอยู่กับเราเพราะอะไรเพราะเราเชื่อไงครับความเชื่อมันจะไม่ทำให้เราไม่ทำให้เราคลอนแคลนเลยเพราะฉะนั้นการเช่าการเช่าบูชาหรือการสะสมเนี่ยต้องเกิดความเชื่อเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่านั้นนะ และความเชื่อพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนบอกตัวเองได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าคนอื่นบอกว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย ความเชื่อไม่ได้เกิดนะครับความเชื่อไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ นะใช่หรือไม่ใช่ ตรงนี้แหละครับจึงจำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนรู้บ่อยๆมาดูบ่อยๆเนี่ยนะครับ ดูธรรมชาติของใบมีดนะครับนี่สนิมอย่างนี้จำไว้นะครับสนิมแบบนี้ผิวแบบนี้จำไว้แห้งๆแบบนี้ รูปลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างนี้แหละครับนะครับการตอกซีลเป็นธรรมชาติแบบนี้นะไม่ใช่ตอกแบบกะโหลกกะลาผิวแบบนี้เลยนะครับ สนิมเคอะๆแบบนี้คราบไคลเคอะๆแบบนี้แล้วก็ข้าง ข้างที่อยู่ตรงโคนมีดแห้งๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ดูฮะตะกัน ดูไม้เก่าๆสรุปรวมแล้วเก่าเลยนะสรุปรวมแล้วใช่เลยมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่ทรงคุณค่าของหลวงพ่อเดิมนะครับทุกอย่างเป็นมีดที่แท้ดูง่ายตาเปล่าเงี้ยนะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ชมอีกหนึ่งเล่มในจำนวนสี่เล่มนะในจำนวนสี่เล่มก็คือ เอามาให้ชมสองเล่มแล้วที่ผมได้มาจากโคกเดือนะฮะเอามาให้ชมสองเล่มเนี่ย เล่มสิบนิ้วกับเล่มเจ็ดนิ้วกว่าๆเนี่ยสองเล่มเนี่ยธรรมชาติเหมือนกันความเก่าเหมือนกันความสวยงามเหมือนกันดูง่ายเหมือนกันแท้ตาเปล่าเหมือนกันดูง่ายๆแบบนี้นะครับ เนี่ยดูไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ทำวิดีโอวิดีโอที่ท่านชมอยู่เนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมทำไว้นะฮะเป็นวิดีโอที่ผมทำไว้ในขณะที่ผมยังอยู่ภาคเหนืออยู่นะครับแต่ผมทำไว้ก่อนเดินทางนะครับก็ปล่อยวันละวิดีโอวิดีโอวิดีโออย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้วิดีโอมันรันแบบต่อเนื่องท่านพี่น้องใหม่ๆจะได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำอย่างนี้ไว้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบเกือบสามสิบนาทีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วครับนะครับต่อพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาศึกษา เรียนรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับจะได้ ไม่พลาดวิดีโอนะครับ ผมขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับก็จะมีวิดีโอมาให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะจบนะครับก็ขออาราธนาคุณพระ ศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง